ยายไหมอยากให้ชมอีกสวนหนึ่งสวนน้ำ <laughs> ยายไหมเอิ้นสวนน้ำ สวนน้ำแหนแดงจ้ะ ยายไหมปลูก ให้ไก่ หด หน้านี้หน้าแล้งก็หดแต่ว่าก็งามเพราะว่า อันอยู่ในฮ่ม ยายไหมก็มี ผักกันจอง นี่ ออกดอกอยู่ตัวได้กินอยู่ออกหมากออกยอดอยู่ หน้านี้มันหน้าแล้งมันก็สิบ่ค่อยงามปานใดเนาะ สวนน้ำสวนน้ำน้อยผู้มี พื้นที่น้อยหรือว่าพื้นที่จำกัด ยายไหมมักปลูก ปลูกไว้พี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ได้กิน บ่ได้ขายคือเพิ่นดอก แหนแดงงามๆแต่ว่าใบไม้มันอยู่ <laughs> ตรงใบไม้เนาะ อยู่ตรงต้นไผ่กอไผ่ ก็เลยใบไผ่เต็ม เอาน้ำใส่สิแล้วก็หยิบออก สวนแหนแดง เอิ้นสวนน้ำสวนน้ำน้อย ประโยชน์หลายอย่างเด้อจ้ะ ให้ ปลาให้ไก่กินเนี่ย ตอนยายไหมเลี้ยงไก่ช่วงนั้น ก็ได้ให้กินแต่ว่าช่วงนี้ให้แต่ปลา บางคนว่าเลี้ยงจั่งใดมันจั่งบ่ตุยตุยหมดจ้ะนี่บ่เหลือ บ่เหลือจัก ว่าบ่เหลือ ก็บ่เหลือจะเห็นนี่ล่ะ ปลามาโลด เหลืออยู่จักเท่าใด เพิ่นเอิ้นภาษาบ้านเราว่าจักกำหนึ่งนี่ล่ะเนาะ ยายไหมก็มาขยายมาอีกแพร่ขึ้นมาอีก คักบ่บาดนี้วะ ได้เต็มกะละมังคือเก่าได้ส่ำเก่าพู้นน่ะ เกิดขึ้นมาใหม่ก็ได้ใหม่ น้ำมัน ปุ๋ยที่เลี้ยงฝุ่นที่เลี้ยงก็แม่นฝุ่นขี้ควาย ยายไหมแช่ขี้ควาย งัวก็ได้แช่ลงใส่กะละมังแช่ใส่ถังไว้ ยามนั้นก็มาตัก มาใส่ งามเขียวงามคือหยังนี่เด้อจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งในกล่องก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง เขียวอีก คันทรงมันสิแห้งเราก็หดไว้ มันกินน้ำเก่งเด้อนี่แหนแดงนี่กินน้ำเก่งหลาย บางคนก็ว่าเอ้า ข้อยเลี้ยงมันคือตุย มันตุยไปหมดแล้วบางหันมันก็บ่ยังคือกันของยายไหมก็ได้ แต่ว่ามันมาคืนชีพใหม่มันก็สวยงามคือเก่า แถวนี้ยายไหมก็ปลูกต้นไม้ ผสมผสานกันไปนำ มันเป็นฮ่มแต่ว่าเสียอย่างเดียวมันมีฮ่มไผ่ฮ่มหยังนี่ล่ะมันก็มาตกมาใส่ เอาน้ำมาใส่มันก็ยุบลง ซุ่มเป็นขึ้นมาจั่งซี้ขึ้นมาจั่งซี้ ขึ้นมาแบบนี้เราเอามือตบตบลง ให้มันลงให้มันเสมอกันถ้ามันเต็มที่แล้วเราก็ ตักไปให้ปลาเด้อ วิตามินชั้นสูงของปลา ใส่ต้นไม้ก็ได้จ้ะ เป็นปุ๋ยต้นไม้ก็ได้ เอา มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้ายายไหมสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อ